สวัสดีครับ มาทำงานกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ วันนี้มา เอ่อเปิดกล้องสายหน่อยนะครับ เพราะว่ามีแขกเข้ามีลูกค้าคนไทยเข้าร้านนะครับ ก็ต้องเอ่อทำกับข้าวก่อนนะครับ วันนี้ลูกค้าคนไทยก็ สั่งนะครับส้มตำถาดนะครับส้มตำปูปลาร้าถาดนะครับ แล้วก็ยำวุ้นเส้นทะเลอีกนะครับ หลายอย่างเมื่อวานก็ยุ่งนะครับ วันนี้ก็ยุ่งอีกนะครับ ก็เลยไม่ได้ค่อย เอ่อไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับกำลังเอ่อวุ่นทำกับข้าวกันอยู่นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลนะครับ แข่งด้วยฟุตบอลยูโรนะครับใครดูกันบ้างเอ่ย อันนี้ก็เดี๋ยว เอ่อรีบทำนะครับ แล้วก็คงจะเก็บร้านประมาณสี่เอ่อสามสามทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยครับ ถ้าไม่มีลูกค้าเราก็จะเริ่มทยอยเก็บนะครับ เพราะว่าวันนี้มีฟุตบอลแข่งด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกค้าเข้ามาตอนดึกๆหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พ่อครัวเชฟกระทะทองแดงของเรากำลังทำซุกี้นะครับ เห็นไกลๆขวดซุกี้นะครับทำซุกี้แห้งเพราะว่ามีลูกค้าสั่งมานะครับซุกี้แห้ง แล้วเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การทำงานของวันนี้แต่ว่าครัวเริ่มจะเละแล้วนะครับ เพราะว่าเราเริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ เดี๋ยวพาไปดูเอ่อกลุ่มคนไทยเขาว่าเอ่อกลุ่มคนไทยกันนะครับ ว่าเขาสั่งอะไรกินกันบ้างวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาแนะนำให้ดูนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ที่เขียนมานะครับ จะพยายามตอบนะครับ จะทยอยตอบนะครับ ช่วงมีเวลาว่างนะครับ จะพยายามทยอยตอบนะครับ วันนี้มีฟุตบอลนะครับ เยอรมันแข่งกับฝรั่งเศสตอนสามทุ่มนะครับ นี่ก็เลยใส่เสื้อฟุตบอลกันมาวันนี้นะครับ แต่สองคนนั้นไม่ใส่นะครับ คงไม่มีไม่มีเสื้อ
แต่คนไม่ใส่นี่คือเขาลุ้นกว่าคนใส่นะ
ที่ไม่ใส่เขาไม่มีเสื้อนะครับ แต่ว่าเขาแทงหนักนะ สองคนนี้แทงหนักนะครับ ที่ไม่ใส่เสื้อบอลนะครับ
กลัวขายหน้าเนี่ยถ้าแพ้มา
ตอน กลัวเสียเงินเยอะด้วยนะ วันนี้ก็กำลังทำกับข้าวกันเพราะว่ามีลูกค้าสั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ คอมเมนต์ที่บอกว่านะครับว่าทำไมไม่ใส่เสื้อยูนิฟอร์มนะครับทำร้านอาหารนะครับ เนื่องจากเอ่อช่วงหน้าหนาวเราจะใส่กันอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ เราจะไม่ค่อยใส่กัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นร้านอาหารเอ่อเราเป็นร้านอาหารสไตล์เอ่ออาหาร
ตามสั่ง
อาหารตามสั่งนะครับ เราไม่ใช่แนว restaurant นะครับ ก็เลยไม่ได้ค่อยมียูนิฟอร์มจัดเต็มกันเท่าไหร่นะครับ จะเป็นเอ่อเสื้อผ้าแบบนี้จะมากกว่านะครับ แล้วอีกอย่างคือช่วงนี้เป็นหน้า summer ของทางเยอรมันนะครับ มัน ร้อนนะครับข้างเวลาทำกับข้าวเนี่ยเราต้องปิดประตูเพราะว่าอากาศมันอบอ้าวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดเอ่อประตูหลังบ้าน เปิดหน้าต่างอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยกินกับข้าวกินอาหารไทยมันจะ ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วเราจะสามเราจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านได้นะครับ ถ้าเพื่อนบ้านเราได้เพื่อนบ้านดีก็โชคดีไป แต่ถ้าเราไม่ได้ ถ้าเพื่อนบ้านแย่ๆก็ซวยไปนะครับ ก็จะมีปัญหากันได้นะครับ คือกินกับข้าวเวลามันออกไป ครัวไทยก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ากินกับข้าวมันฉุนและรุนแรงนะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เรามีปัญหากับเพื่อนบ้านได้นะครับ แต่เราเป็นครัวเปิดนะครับ เราก็ แต่งตัวกันช่วงหน้าร้อนประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวเนี่ยปกติเชฟเขาจะมียูนิฟอร์มของเขานะครับ แต่ว่าพนักงานก็ฟรีสไตล์ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเป็นแนวร้านอาหารตามสั่งนะครับ ไม่ได้เป็นร้าน restaurant เนาะ
เหรอย้ายเข้ามาเหรอ
อันนี้นะครับ แขกคนไทยของเรานะ
ไม่นี่พี่นั่งกดมาแล้วยี่สิบกว่าเบอร์ใจมา
อันนี้มานั่งตั้งแต่หกโมงแล้วนะครับ อันนี้
ผิดค่ะสี่โมงเย็นอาหารก็อร่อยจริงๆเคยนั่งไปเรื่อย
เออสี่โมงมานั่งตอนสี่โมงเย็นนะครับ
มูมามนะแดกมูมาม
อันนี้ออกกล้องนะ
ๆค่ะ
ออกกล้องนะ
หนวดขาว
ที่ไหนวะ
อันนี้มาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วนะครับ เมื่อวานก็มานะครับ นั่งรถปั่นจักรยานมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
เออ
ห้าสิบกิโลค่ะ
นั่งแท็กซี่มานะคะพี่พี่
คนกลาง คนกลางนี่ปั่นจักรยานมาครึ่งกิโลนะครับ คนสวยนี่นั่งแท็กซี่มานะครับ เอ็กต้านั่งแท็กซี่มาเลยนะครับ
ยายมาครึ่งกิโลไม่ใช่เลยมากกว่า
ยี่สิบกิโล
แล้วเจ๊เขานี่ก็มาไกลนะครับ
พี่นี่เดินมา
เดินมาด้วยนะครับ
เนี่ยบ้านพี่อยู่ข้างหลัง
เอาบ้านอยู่ข้างหลังเหรอ นี่นะครับ ก็สั่งกันไปวันนี้
อร่อยมากค่ะ
ไม่ได้ถ่ายตอนที่
อันนี้ส้มตำอร่อยมากนะพี่มันพอปลาร้า
ทำเสร็จแล้วนะครับ
ชอบมาก
อันนี้เป็นส้มตำอะไรนะเมื่อกี้ส้มตำถาดนะครับ
อ๋อ before
ตำถาดอร่อยมาก
เราใส่หลายอย่าง
before and after
อันนี้ after แล้วนะครับ before เราลืมผมลืมถ่ายเพราะว่ายุ่งอยู่นะ
ปลาหมึก
อืม
นี่ครับจัดเต็มมากถาดใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นยำทะเลนะครับ เหลือแค่นี้
เดี๋ยวแค่เนี้ยดูไม่ออก
กินแต่วุ้นเส้น
เหลือแต่ปลาหมึก นี่เขมือบ
ทำไมพี่จะ
อันนี้ตัวกิน
เอาเอาเอาเลยยกเข้าไปตอนนี้ถ่ายรูปเลย
เอาเข้าตรงปากแล้วแหละอะ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ชาติชาติที่แล้วเป็นกระต่ายใช่ไหม
อันนี้เป็นวัวเป็นควายชาตินี้
<laughs> ยิ่งกว่า
อ๋อเป็นวัวเป็นควาย
เชี่ยเป็นวัว ไม่มีไม่มีวัวเป็นควายคนเลย
โจเซฟอิสลามนะออยอะ นี่ครับลูกค้า
อืม
วี ไอ พี ของเรานะครับ นี่
เดี๋ยวไปไปอีก
กินแบบเมามันเลยนะครับ
ใครตำส้มตำเนี่ย
ที่ตำเอง
พี่เหรอ
อ๋อเรียกตำหมอจะออกตำหมอรับใจนึกกันไง
ใช่ เออ ก็เมื่อวานก็เมื่อวานก็ตำ
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อยอร่อย
เออไม่เคยเจอสูตรนี้นะแต่กะปิ
พี่เอาปลาร้าอะไรมาตำ
มันพี่ซื้อมาหลายแบบอะ
มาเห็นไหม
มันผสมเองเหรอ
ใช่ มันมีหลายอย่างหลายแบบอะซื้อมาแบบ
อ๋อทีนี้คือแต่นั้นตามเหรอ
เมื่อวานก็ตำ
พี่ใส่ร้ายแบบแล้วปลาร้าเนี่ย มันก็มีขวดเดียวเอง
ตาย
ใส่พริกเยอะมากเลยนะพริกประมาณครึ่งถุงเลยนะ
อุ้ย เหรอ
โอ้ยกินเผ็ดกันมากเลยอ่ะ
อุ้ยอเล็กตามจะตามฉันก็ตนานตาม
อร่อยอร่อย
ตามเมื่อวานก็ตาม นี่ครับ วันนี้มีฟุตบอลแข่งนะวันนี้
ก็มีหมอไอ้
ไอ้นะ
เหลือหมอเข่า
พี่น่าจะมีทีวีมาตั้งตรงนี้เนาะ
ใช่มีมีมี
นั่งกินเยอะเลยนึกนามสกุลโอ้โหเลย
เออนั่นแหละว่างๆก็นั่งกินให้สมองมันได้ทำงาน
มีดื่มไหมคะพี่
เป็นไหมล่ะชอบแบบนี้สามชั่วโมงไม่เบื่อ เราลองเก็บข้าว
มีหลายคนนะครับเขียนมาถามว่าให้ช่วยถ่าย คลิปในการเอ่ออะไรนะเตรียมผักเตรียมเนื้อหั่นผักเตรียมผักช่วงเช้าให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายแล้วจะเอ่อลง ลงนะครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ ไม่ได้ลืมนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายเฉยๆนะครับ ตอนนี้เบิร์ดเขานะครับกำลังทอดไก่กรอบนะครับเราเตรียมทอดไก่กรอบไว้สำหรับเอ่อลูกค้านะครับเพราะเราทอดทอดเยอะขนาดไหนก็หมดนะต่อวันเราทอดไก่กรอบไก่ป๊อปของเราเนี่ยครับ เยอะมากนะครับ ก็ชุบกับแป้งมังกรนะครับถุงสีเขียวนะถ้าใครสงสัยว่าเราทำยังไงเห็นไหมครับจะฟูเลยนะครับ ต้องเป็นแป้งมังกรสีเขียวนะครับถุงสีเขียวตามังกรนะครับ ผสมน้ำก่อนนะครับแล้วก็ชุบนะครับเวลาทอดเนี่ย จะได้ฟูแป้งจะได้ฟูกรอบนะครับทอดไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอเราจะใช้หรือลูกค้าสั่งเราค่อยเอามาทอดซ้ำอีกรอบนะครับจนมันกรอบดีนะครับ คือครัวที่ต่างประเทศเนี่ยเราจะ เอ่อ ไม่ได้ทำสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเตรียมเตรียมเอ่อเครื่องปรุงเตรียมอะไรไว้ก่อนนะครับประมาณเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับเตรียมไว้ เพราะว่ามันจะได้เร็วแล้วก็สะดวก นะครับก่อนลูกค้าเวลาลูกค้าช่วงพักเที่ยงเนี่ย เป็นลูกค้าที่แบบทำงานบูโรนะครับทำงานออฟฟิศเขาต้องเน้นความรวดรวดเร็วนะครับเราจะช้าไม่ได้แต่ว่า ต่อนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับคือของนะครับเราจะเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าที่เมืองนอกเวลาเราผัดเตาเราจะผัดร้อย ร้อนๆแบบไฟลุกท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้นะครับคือเราต้อง save ด้วยตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านของเรานะครับเพราะกลิ่นอาหารกับข้าวไทยเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ากลิ่นมันฉุนแล้วก็รุนแรงนะครับเราสามารถที่จะไปสร้างปัญหาให้เพื่อนบ้านได้นะครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านชาวต่างชาติเนี่ยเขาเรื่อง คุยกันไม่ได้นะครับคือเขาถ้าเรื่องเจอคนเรื่องมากก็คือเรื่องมากเยอะจริงๆนะครับจนสร้างปัญหาให้เราได้นะครับฉะนั้นเวลาเราผัดเนี่ยเราต้องผัดใช้ไฟอ่อนๆเอ้ยไฟอ่อนจนถึงไฟปานกลางแค่นั้นแหละครับเราจะไม่ได้ผัดจนแบบไฟลุกท่วมเหมือนพวกผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะ save ตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหานะครับส่วนเพื่อนๆที่ เอ่อ กำลังจะเปิดร้านที่ต่างประเทศหรือยังไงก็ ศึกษาตรงนี้ไว้บ้างก็ดีนะครับคือเวลาเราทำถ้าเป็นครัวเปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาเราทำทำกับข้าวทำอาหารให้แขกเวลาเรารีบๆเราใช้ไฟแรงๆเนี่ยเวลากลิ่นมันฉุนนี่เราสามารถ ที่จะมีปัญหากับเพื่อนบ้านได้นะครับเวลากลิ่นมันออกมาจากร้านนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ของครัวไทยนะครับร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะครับแทบจะทุกร้านนะครับ จะมีปัญหาตรงนี้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะครับที่แบบจะทำกับข้าวตามถนนแล้วแบบกลิ่นฉุนๆลอยไปลอยมาตามถนนแบบเนี้ยที่นี่ไม่ได้เลยนะครับสามารถมีปัญหาสามารถเวลาเพื่อนบ้านฟ้องเพื่อนบ้านแจ้งนี้สามารถเอ่อทำร้านเราปิดได้นะครับใครอ่ะ อ๋อ แม่ดูเชียร์บอล
แม่เป็นเดียบอลแต่งแรงมาก
แม่เชียร์บอลขาบอล
ต้องใจออกมา